สวัสดีครับทุกคนเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงจังหวัดอะไรครับ นี่คือเขาอกทะลุที่จังหวัดพัทลุงไม่น่าเชื่อนะครับ ผมไม่เลือกที่จะเดินทางโดยใช้รถใดๆ เราเดินมาจากสถานีรถไฟเลย ลงจากรถไฟปั๊บเดินมาก็มาเจอรีสอร์ท ที่สวยที่สุดโรงแรมเป็นลักษณะแบบเป็นหลังๆหลังๆเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูดูสิตื่นเต้นมากทุกคน โอ้ยเดี๋ยวต้องลงคลิปนี้ก่อนแบตก็จะหมดดูสิทุกคนจ๋าโอ้ยมีครบครันทุกอย่างนี่ห้องที่ได้นะทุกคน โอ้ยนี่ลานนาสี่จ้าทุกคนแอร์เย็นฉ่ำเมื่อกี้เนี่ยชาร์จแบตไปได้1%รีบออกมาดูสิทุกคนนี่รองเท้าคู่ละ 9,800 นะจ๊ะทุกคนอวดนิดนึงนะจ๊ะราคาไม่แพงหรอกจ้ะเขาใส่กันคู่ละเป็นหมื่นเป็นแสนนะจ๊ะแต่ชอบตรงมีดีไซน์จ้ะทุกคนดูสิ ว้าวดูจอทีวีสิใหญ่ครับโลกดูบอลโลกได้เลยจ้ะนี่คือบรรยากาศเป็นทุ่งนาทุกคนมีห้องออกกำลังกายเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกก่อนที่แบตมันจะหมดเดี๋ยวเราต้องลงคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวต้องมาถ่ายอีก10 คลิปเพราะว่าชอบมากจะมีสักกี่ที่ที่เรารู้สึกหลงรักตั้งแต่เราแรกพบทุกคนดูสิอ้ายกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยทุกคนเขาจะได้ยินไหมเนี่ย ว่าเราแบบเห่อขนาดนี้เพราะว่าเรามาพักแล้วเราก็ต้องโชว์ให้โลกรู้ว่าเราพักในที่ที่ทำเลที่แบบว่าไม่ซ้ำใครแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ช่องของเราต้องไม่เหมือนใครต้องแตกต่างสดๆบทไม่ต้องจ้าไม่มีการตัดต่อตัดทิ้งใดๆจากเต็มอิ่มวูตายตรงนี้มุมออกกำลังกายก็เห็นภูเขาอกทะลุอ้ายตายแล้วทุกคนดูสิครับ นี่ออกกำลังกายไป ก็ จะเห็นภูเขาอกทะลุซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของจังหวัดพัทลุงนี่ครับบายพาสเส้นนี้ซ้ายมือก็ไปลำปำทะเลน้อยนกน้ำเพลินตานะขวามือก็ไปในเมืองได้เลยดูสิทุกคนจ๋า ตายแล้วดูสินี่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 ดูสิทุกคน โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวเราต้องลงก่อนมีนกมาดูสิมีนกบินให้เห็นกันต่อหน้าต่อตาเลยนี่คือลานนาโฮมสเตย์นะฮะแล้วก็รีสอร์ทมีร้านอาหารในนี้เป็นที่พักด้วยนะทุกคนเป็นที่พักโรงแรมหลังๆเป็นรีสอร์ทใหญ่มากแล้วก็อยู่ในดูดอกไม้สวยมากๆเลยอยู่ในท่ามกลางอกเขา ทะลุจ้าเขาอกทะลุนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเดินละแวกนู้นด้วยนะไปหาของกินกันนะจ๊ะทุกคนจ้าเดี๋ยวเย็นๆนี้เราไปหาหมูกระทะกันดีกว่าอากาศแบบนี้ต้องกินหมูกระทะจ้า เดี๋ยวเราจองเอาไว้ที่ไหนดีเนาะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในเมืองมีที่กินที่ไหนบ้างเราต้องหมูกระทะจ้ะแต่ถ้าเกิดใครจะรับประทานอาหารที่นี่มีให้พร้อมนะแต่เรากินบรรยากาศที่นี่เราก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนดูวัวหมูฝูงวัวฝูงควายจ้ะทุกคน มีดูสิทุกคน ธรรมชาติมากๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวต้องมาต่ออีก EP หนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาต่ออีก EP หนึ่งจ้ะ โอ้ยมีห้องประชุมด้วยทุกคนมีลานดูสิทุกคนสุดยอดมากๆเลยอู้ตายแล้วมีปลาคาร์ฟอยู่ในทุ่งนาด้วยทุกคนเห็นไหมตัวแดงๆอ่ะทุกคน เห็นไหมครับทุกคนดูสิเลิศมากทุกคน ปลาคาร์ฟเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟกันในนาข้าวทุกคนเดี๋ยวขอหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนทุกคนมีดีอีก เดี๋ยวเราค่อยมาปล่อยของกันในคลิปต่อไปวันนี้ฝากติดตามฝากเม้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องของเราเนี่ยเป็นช่องของพวกเราฝากติดตามด้วย แม้เราจะไม่ได้มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแต่เราทำด้วยหัวใจ ไปที่ไหนดีเราก็บอกว่าดี ไปกินไปพักที่ไหนเรามาแชร์ต่อแบ่งปันนะฮะใครอยากสนใจอยากจะมาพักที่พัทลุงพัทลุงใครบอกเป็นทางผ่านจ๊ะไม่ใช่จ้ะเป็นเมืองสำคัญในการไม่ใช่เมืองรองด้วยนะจ๊ะเป็นเมืองหลักไปแล้วจ้าดูสินี่ทิวทัศน์แบบนี้ที่ไหนจะมีไม่เหมือนใครไม่เปรียบเทียบกับใครนะจ๊ะเพราะเป็นหนึ่งเดียวก็คือเขาอกทะลุจ้าฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครฝากไลค์กดเม้นต์ใครเม้นต์มาขอให้มีความสุขความเจริญเห็นมาทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือล้านนาแต่เป็นชื่อเหนือนะ แต่มาอยู่ที่พัทลุงล้านนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะฮะดูสิสวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวมันจะตัดก็ก่อนนะครับทุกคนจ๋า